เอ้ยนาวา
ปล่อย
นาวาทำบ้าอะไร นาวาจะสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยมันเหรอนาวาคิดบ้าอะไรอยู่
นาวาจะช่วยคุณภูริศ
นาวาหยุดพูดไม่คิดได้แล้ว พี่ไม่ยอมเสียนาวาไปหรอกนะ
นาวาก็จะไม่ยอมเสียคุณภูริศไปเหมือนกัน
นาวาไม่อยากเสียมันไป จนต้องสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยมันเหรอ นาวาคิดบ้าอะไรอยู่
มันคือทางเดียวที่คุณภูริศจะรอด นาวาก็จะทำ
พี่รู้ ถ้ามนุษย์ถูกพิษของเงือก ทางเดียวที่จะรอด ต้องดื่มเลือดจากหัวใจของเงือก
ปล่อย
เอ้ย แต่ว่าพี่ขอโทษนะ พี่บอกพี่ปนาไปแล้วว่านาวาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวพี่ปนาคงมานะ พี่ขอโทษนะ พี่ต้องให้นาวาอยู่ในสภาพแบบเนี้ย ถ้าพี่ไม่ทำแบบเนี้ย นาวาคงไม่ให้โอกาสพี่ได้พูดกับนาวาเป็นครั้งสุดท้ายแน่เลยอะ พี่ไม่รู้นะว่า ถ้าพี่พูดกับนาวาไปแล้วอะ นาวาจะให้อภัยพี่ได้ไหมอะ แต่เมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว พี่ไม่อยากปิดบังอะไรกับนาวาอีกแล้วอะ เกี่ยวกับเรื่องเมื่อยี่สิบปีก่อน พี่ขอโทษนะ ที่สิ่งที่พ่อพี่ทำลงไปแล้วก็ สิ่งที่พี่ต้องปิดบังความจริงกับนาวา นาวา ไม่ขอให้นาวาอภัยให้พี่หรือพ่อพี่หรอกนะ พี่อยากจะชดใช้ความผิดเนี้ย สิ่งที่พ่อพี่และพี่ได้ทำลงไปนะ นาวา ชีวิตของพี่อะ คือสิ่งสุดท้าย พี่อยากจะให้นาวานะ